สวัสดีครับวันนี้กับช่อง
สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง
มีมี่ทับ Channel
ขยับเข้ามาใกล้ๆขยับเข้ามาใกล้ๆสิ
วันนี้เรามีลำไยมากมายมาเลยค่ะนี่ค่ะตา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  ต้องทับกับคุณตานะคะ ช่วยกันเก็บมา เพราะว่าเราจะมัดรวมขายที่หน้าบ้านนะคะ
ทำยังไงบ้างคะ
อย่างแรกเราต้องตัดกิ่งค่ะ ตัดแบบนี้เลย ก็คือเราต้องตัดกิ่งออกนะคะ กิ่งแบบนี้อะค่ะ
อันนี้มันแปลกๆต้องกินนะ
อันนี้มันแปลกๆนี่ค่ะ ตัดแบบนี้ ตัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ
นี่ถึงขั้นตอนการมัดเป็นพวง มัดได้ปะลูก มัดไม่ได้ แม่มัดมะ มาแม่มัด มาแม่มัดลูก กัดมัดหรือแม่มัดลูก อุ้ย
ได้แล้วแม่มากับลูก ตรงนี้ล่วงเอาไป มาก็ได้อะลูกเอาให้พี่มี่ให้พี่มี่ซอยแล้ว พี่มี่ต้องซอยแล้วล่ะ อันนี้อันนี้ ใจตั้งใจตัดกิ่ง อุ้ยระวังแรงพี่ทัศน์ เฮ็ดได้ปะลูกเฮ็ดบ่ได้แล้วแม่เฮ็ด เอาสองเส้นก็ได้ เอายางสองวง มีเอายางซองหนึ่งนะ
ค้าแม่ค้าหายไปไหน
อยู่นี่
วาย
อยู่นี่จ้า
<laughs> หาตัวพ่อค้าแม่ค้าไม่เจอ
ลำไยไม่จ้ะยี่สิบบาท ลำไยอร่อยหวานฉ่ำเลยนะจ๊ะ คุณตาปลูก
อันนี้ค่ะ แม่ค้าเอาใจเลยค่ะ
แถมมาแม่ นี่ แม่ค่ะค่ะ คนอยู่นี่ค่ะ อืม ไม่เป็นค่ะ
เวลาสัก ร้านลำไยราคายี่สิบบาท
แม่เดี๋ยวของ
นี่คือเงินที่เราเอามา ยี่สิบบาท เพราะว่า ท่านซื้อพวงหนึ่งแล้วก็ได้ยี่สิบบาท
บ้านดี ถ้าอันใหญ่ก็มี
นี่นะคะคือกองทัพทำงานอยู่นะคะ
ใส่มาไม่เลย แม่กอซิว
อ่า
เพราะแม่ใส่มาอยู่
ตัดตรงนี้ นี่คะตัด
เอาตรงไหน
ตัดตรงนี้ใช่ นี่คือขั้นตอนการ
ตัดกิ่ง
ตัดกิ่ง
ลำไย
เพื่อที่จะเอาไปมัด
นี่คือถ้าตัดเสร็จแล้วเราก็จะเอาถุงเอาเออก้านลำไยใส่ในถุงนี้นะคะ
ครับครับ โอ้จะหมดแล้ว
จะหมดแล้วค่ะ
เช้านี้เต็มเลย
เมื่อเช้านี้เต็มมากเลยค่ะ ตอนนี้จะหมดแล้วนะคะ
อ่าครับตัด
<laughs>
ห้าสองแสน
พอแล้ว
อันนี้คือเงินที่เราขายได้ขายลำไยนะคะ
ความยำ
เดี๋ยวเราจะเอาออกมานับกันนะคะ นี่ค่ะ นี่คือ เอ่อเงินที่เราขายลำไยนะคะ กับช่วยนับหน่อย
สิบ เก้า แปด
เจ็ด
หก
หก ห้า
สี่ สาม สอง หนึ่ง
ได้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งพัน
โอ้ เอาพี่มีนับอันนี้รู้พี่มีนับ
หนึ่งพัน
เรียนได้ไงคะหนึ่งพัน
หนึ่งพัน นี่นะคะเราก็จะแยก
เนี่ยไม่รู้อะไร
โอ๊ย เราก็จะแยกแกงร้อยออกมาก่อน อันนี้มีสี่ร้อยนะคะ
หนึ่ง สอง
ก็ฮับนังแบบยี่สิบห้าใบ
สาม สี่ ห้ายี่สิบห้า
เราได้ห้าร้อยบาทนะคะ เราได้ห้าร้อยนะคะรวมกันได้ห้าร้อยบาทค่ะ
ค่ะ
จริงๆได้ จริงๆได้ห้าร้อยสามสิบจริงๆได้ห้าร้อยสี่สิบเลยนะคะแต่ว่า
ไม่รู้เรียนอะไร
ให้ยาย ให้ยายค่าที่ ยางแล้วก็ถุง ขายลำไยค่ะ <laughs> นี่เราก็ได้ห้าร้อยบาทค่ะ
ค่ะ จบไปแล้วสำหรับวันนี้
บ๊ายบาย จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้สำหรับการขายลำไยวันเสาร์อาทิตย์นะคะ บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับครับ
ครับ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับอ้าว ขอบคุณครับรอรอ
ตอนนี้ก็กลางคืนแล้วก็เลยง่วงนิดนึง
<laughs> บ๊ายบา
บายค่ะ
ย